สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำมาอัปเดตก่อนมาเลาะช่วงนี้หมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วสำหรับปีที่แปด นะครับมื้อนี้ได้มาอัปเดตพี่น้องที่พามาเบิ่งมาชมมาอัปเดตนั่นก็คือมื้อคืนที่ผ่านมานี่บอสบอยซอแอนน้องเพชรน้องพลอยนะครับแล้วก็ครอบครัว นะครับ พา ยายแตนนะครับยายแตนนะครับเอ้ยถึงยายแตนนั่นล่ะถึงยายแตน นะครับแล้วก็ครอบครัวทุกคนนั่นล่ะไปกินข้าวรับประทานอาหารอยู่ในขอนแก่นนะครับโอ้พามากินหอยแครงใหญ่ๆพามากินกุ้งนะครับก็ถือว่าเป็นวันหยุดมือครอบครัวแล้วกันมีความสุขนะครับหลายๆก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละเห็นอีกโมเมนต์หนึ่งเห็นอีกความสุขหนึ่ง นะครับสำหรับบอสบอยแล้วก็ทุกคนในครอบครัวมารับประทานอาหารนำกันโอ้เอามีความสุขนะครับมีความสุขเห็นภาพแบบนี้แล้วก็อมยิ้มนำมีความสุขไปนำตัวพี่น้อง
เมื่อวานก่อนก็ไปกินบ้าน เจมบอลมื้อนี้ก็มาลูกก็พามาขอนแก่นมากินหอยแครงใหญ่แล้วก็ กุ้งใหญ่ พี่น้อง
สวัสดีครับ น้องเพชรน้องพลอยวันนี้มากินข้าวครับผม
หน้าพ่อกับแม่ก็เหลี่ยม
เออ เหลี่ยมเพราะว่าวันนี้ก็ทั้งวันครับ
ทั้งวัน
นอนตั้งแต่นอนตื่นเลยมื้อนี้ครับภารกิจที่ต้องใช้สมองทั้งวัน
สวยไหมน้ำน้ำตก
นี่ตอนเย็นก็เลยพา ย่ากับยายมื้อนี้ย่ามาขอนแก่นครับ
ครับ
ก็เลยพาหลานมากินข้าว
น้ำ น้ำน้ำ
เพิ่นกำลัง เรียกปลาปลาอยู่ไหนปลา ไหนปลาอยู่ไหนคะ ปลา น่าคือเป็นโอโลจังสิเนาะบาน ปลาไหนปลาอยู่ไหนคะ นกเออนกแล้วนก
อุ้ย
นก
นก นก
ไหนปลาอยู่ไหนปลา
ปลา ปลา ปลานก
ปลา
ปลา
โอ้ยอยากจับอยากจับ
โอ้ยอยาก
โอเค <laughs> จับลองเบิ่งอยากหัวมันเป็นไหนบ่
โอ้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ฮะ ไงไงไง จับจับจับหน่อยจับหน่อยเป็นไงเป็นไงเป็นไง อืม
น้ำ น้ำจับไม่ได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อจับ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  คนอยากจับอันนี้ เฮ้ยเพื่อนน่ะทำทายันคือ ปลา ปลาไหนปลาปลาอยู่ไหนครับ หืมปลาอยู่ไหน ปลา ปลา ปลา
ปลา
ปลา ปลา
หลังจากที่กินข้าวรับประทานอาหารเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับก็ถึงเดินทางกลับพุ่นละพี่น้อง แต่ว่าเดินทางกลับบอสบอยกับซอแอนเพิ่นก็ขับ บี เอ็ม ไปมันนี่เพิ่นก็เลยเปิดสั้นลูปฟันสั้นลูปนะครับให้น้องพลอยน้องเพชรได้เล่นได้ชมบรรยากาศโอ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้อง
สวัสดีตอน
คือแมวหน่อยวะ
เอาเอาสลับกันเอาสลับกันเอาบอลงผมดิเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสลับกันสลับกันเอาลงมาก่อน อ่ะเอาน้องเพชรลงมาก่อนโอเค เอาน้องน้องพลอยมาทีนี้น้องพลอยมา
เปิดซันรูฟเลย
น้องพลอยมาไหมลูก
ไหวไหมคนนี้
ว้าว
อันนี้ยืดขึ้นละ
ว้าว
ว้าวสิลูกว้าวก่อน
ว้าว
ว้าว
ดีป่ะลูกดีป่ะ
โอเคโอเคแป๊บนึง เอออันนี้อันนี้อยากกิน ว้าว
ขึ้นได้ทีละคน
เป็นได้ทีละคนเป็นไงบ้าง
โอ้ยผมหลับหักวิวเวอร์
เออ
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ
ป้าป๋า
ป้าป๋าขับรถครับ
โอเคแป๊บนึง เออป้า
ไปเบาๆเดี๋ยวพ่อพาขับไปเบา
ขับเบาๆ ว้าว เออนี่ก็อยากคือกันนี่ก็อยากคือกัน ว้าว เอาร้องดังๆร้องดังๆ เออ
เออ ดีไหม ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหม
โอ้ดีใจแล้วคนอ่ะเออเต้นเต้นเต้น
เมลอนเมลอน
เต้นบอก
เปิดประทุนเลยเปิดสลูปเลย
เอาสลับให้น้องเพชรด้วยไหม
ให้น้องเพชรด้วยให้น้องเพชรด้วยครับ
เอาลงมาก่อนลงมาก่อน เอาลงมาก่อนลงมาก่อน อ้าว
เอาลงมา
เอาลงมาก่อน
เอาสองคนเลยก็ได้เอาเจ้าตัวนั้น
แม่จับ อันแม่ยืนตรงนี้
ยืนตรงนี้ค่ะยืนยืนยืนค่ะเออตรงนี้ โอ้ว้าว ว้ อ้าว เออ เออว้าวรถใหญ่ว้าวรถใหญ่
โอ้ยคงถึกอกถึกใจนะครับเบิงนะครับทั้งสองคนน้องพลอยน้องเพชรเพิ่นได้ขึ้นไปอยู่ซึ่งสั้นรูปนะครับยืนนะครับเออ โอ้ยเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับน้องพลอยน้องเพชรที่ได้ พบกับเจอกับบรรยากาศแบบนี้ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้านะครับมาอัปเดตพี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเอออัปเดตน้องเพชรน้องพลอยบอดบอยซอแอนนะครับแล้วก็อัปเดตต่างๆนะครับสำหรับ ช่องเลาะหมอลำฝากแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่อีกหนึ่งโมเมนต์โมเมนต์ความน่ารักเอามาฝากกันพี่น้อง